หลายคนก็ยังเชื่อว่าคล้ายๆเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่อาจจะเสียงอ่อนลงนิดหน่อยแต่ว่าคงไม่ได้ทิ้งอิสราเอลแน่ นะครับเพราะฉะนั้นดูท่าทางแล้วเนี่ยถึงจะโดนล้อมโดนกดดันโดนดำเนินคดีถ้าเข้าไปในระบบสหประชาชาติแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะใช้อำนาจในการยับยั้งมติต่างๆที่จะเป็นภัยไม่เป็นคุณกับอิสราเอล พวกนี้เขาชัดเจนแล้วว่า เขาต้องให้ ชาติบ้านเมืองเขาอยู่รอดปลอดภัยก่อนเพราะชัดเจนแล้วว่าไอ้กติกาสากลไม่ได้มีผลของเขาเท่ากับความอยู่รอดของเขาเขาชัดเจนแล้วว่าเขาไม่เอาพวกกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้แน่นอนเขาจะตามล่าตามล่าตลอดที่เขามีชีวิตอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น การดำเนินการเชิงรุกของอิสราเอลเนี่ยผมว่าไม่หยุดแน่ไม่หยุดแน่แล้วก็จะไปสุดซอยตราบใดที่คุณทรัมป์อยู่ในอำนาจคุณรูบิโออยู่ คุณเฮกเซตอยู่
ถ้ามีถึงขั้นประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นี้อาจารย์มองว่ามีความเป็นไปได้ไหมคะว่าจะทำให้อเมริกา ลดการสนับสนุนอิสราเอลลง หรือว่า อาจจะเป็นการถึงขั้นลดระดับความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าไม่ได้มาก ถ้าคุณ กีตาร์ สนิทกับทาง ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศรูบิโอสนิทกับทางท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเฮกเซกลองลองโทรไปถามดูก็ได้ นะครับว่าเขายัง ปันใจ ให้คนอื่นหรือยังนะครับยังรักยังหลงยังใคร่อิสราเอลอยู่ นะครับ อย่างแข็งขันเหมือนเดิมหรือไม่ หลายคนก็ยังเชื่อว่าคล้ายๆเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ อาจจะเสียงอ่อนลงนิดหน่อยแต่ว่าคงไม่ได้ทิ้งอิสราเอลแน่ นะครับเหมือนกับจีนนะครับคุณกีตาร์ครับคงไม่ทิ้ง น้องรักเขมรแน่ นะครับ ยังไงก็คงไม่ทิ้งกัน นะครับเพราะฉะนั้นดูท่าทางแล้วเนี่ย ถึงจะโดน ล้อมโดน กดดัน โดนดำเนินคดีถ้าเข้าไปในระบบสหประชาชาติแล้วเนี่ยนะครับ ก็คงจะใช้อำนาจในการยับยั้งมติต่างๆที่จะเป็นภัยไม่เป็นคุณกับอิสราเอลส่วนที่ศาล
ค่ะ
อาชญากร ระหว่างประเทศเนี่ยมันก็มี คล้ายๆรัสเซียมันก็มี นะครับแนวทางที่ไม่ต้องดำเนิน ตามนั้นได้เยอะเลยนะครับ ปฏิเสธอำนาจศาล ไม่ยอมรับ นะครับการดำเนินการของศาลไม่ว่าศาลจะทำอะไร แล้วก็อาศัยพันธมิตรหลายประเทศรวมทั้งพันธมิตรที่เป็นภาคี นะครับช่วยอำนวยความสะดวกไม่จับกุมไม่ดำเนินคดีก็เห็นมาแล้วนะครับ แต่ว่าแน่นอน ถ้าร่วมมือกันได้แบบฟิลิปปินส์ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ว่าก็เห็นมาแล้วเพราะฉะนั้นอิสราเอลก็ยังไม่กังวลมากนะในเรื่องเหล่านี้แล้วก็ได้ต่อสู้ได้ ชี้แจงได้ทำเข้าใจได้โจมตีกลับไปที่สหประชาชาติในหลายรูปแบบนะครับ ในหลายรูปแบบเรื่องการข่มขืน นะครับ เชลยหรือว่าตัวประกัน และเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันในองค์กรของสหประชาชาติในการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมก็โดนอิสราเอลโจมตีไปแล้วลอกละลอกรวมทั้งการใช้พื้นที่พลเรือน การใช้เสบียงใช้อาหาร นะครับไปส่งกำลังบำรุงให้กับฮามาสนะครับรวมทั้งพวกบุคลากรสาธารณสุขบางกลุ่มบาง บางพวกที่อาจจะปันใจไปให้กับฮามาสที่อิสราเอลก็เอาเรื่องเหล่านี้มา โต้แย้งมาโต้ตอบและได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ จากพันธมิตรอย่างเช่นอังกฤษ นะครับแม้แต่ฝรั่งเศสในหลายรูปแบบนะครับแต่ใช่ครับฝรั่งเศสอาจจะลวดลายมากกว่าหน่อย มีการไปสนับสนุนตั้งรัฐปาเลสไตน์แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร เรื่องหลักการการสนับสนุนเนี่ยก็ทำกันมานานแล้วแต่ก็เอามาใช้เป็น ปัจจัยกดดันอิสราเอลใช่ครับ แต่ระยะยาวก็น่าเป็นห่วงนะครับคุณกีตาร์ครับคนเสียชีวิตเยอะมากแล้วก็นายนาธันยาฮูเนี่ยพอลงจากอำนาจนี้ไม่ทราบจะเป็นยังไงผมก็ดูไม่ค่อยออก นะครับถ้าถ้าถ้าจะแวะเวียนมาแถวบ้านคุณกีตาร์ก็ฝากจับตัวไว้ให้ด้วยก็ได้ นะครับเผื่อจะได้ส่งสารแต่ว่ามันคง มันคง ไม่ง่ายนะครับแล้วก็คนเหล่านี้ก็ฉลาดเฉลียวพวกเราก็เคยเจอนะครับคนที่อยู่ในอำนาจคนที่ปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลเนี่ยแวะเวียนมาทางเมืองไทยก็มีในรอบหลายปีที่ผ่านมาพวกผมก็เคยเจอเคยพบ คุยยากมากคุยยากมากพวกนี้เขา ชัดเจนแล้วว่า เขาต้องให้ ชาติบ้านเมืองเขาอยู่รอดปลอดภัยก่อน เขาชัดเจนแล้วว่าไอ้กติกาสากลไม่ได้มีผลของเขาเท่ากับความอยู่รอดของเขา เขาชัดเจนแล้วว่าเขาไม่เอา พวกกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้แน่นอนเขาจะตามล้างตาม ตามล่า ตลอดที่เขามีชีวิตอยู่แล้วถ้าไปดูหนังสารคดีต่างๆในแต่ละ นะครับกรณีนี้นะครับ น่าสนใจมากนะครับ เร็วๆนี้หลายท่านคงเห็นกรณีของ สายลับผู้หญิงโมซาด ที่เขาฝึกไว้เป็นอย่างดี นะครับแล้วก็ส่งใบ ดำเนินการกับ คนที่ขโมยความลับทางนิวเคลียร์ของเขา นะครับที่อังกฤษ นะครับคือส่งสายลับไปจับตัวมาเลยแล้ววิธีการจับตัวก็คือส่งสายลับผู้หญิง นะครับหน้าตาดี มีความรู้ นะครับสำเนียงอเมริกันไปหลอกล่อให้หลงรัก ยังกับหนังนะครับคุณกีตาร์ นะครับอย่างคุณกีตาร์นี่ก็เข้าข่ายเป็นสายลับได้ แต่อย่าไปหลอกล่อเขมรแล้วเอามาจับจับเขมรมาให้เราดำเนินการได้หรือไม่ว่ากันว่ามีนายกอบตอบจเขมรเนี่ย ชอบเอาที่ดินไทยไปขาย ชอบเอาที่ดินไทยไปออกเอกสารสิทธิ์เนี่ยก็ต้องส่งคุณกีตาร์ไปไล่ล่าจับจะได้หรือไม่ นะครับมันก็คงไม่ง่ายนะครับแต่อิสราเอลก็ทำอย่างนี้ตลอด ตอนที่จับที่อังกฤษก็ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะอาจหาญไปจับ นะครับคนที่ลี้ภัยจากอิสราเอลไปอยู่อังกฤษรัฐบาลอังกฤษดูแลอยู่จับออกมาเลยครับ ด้วยวิธีการ ที่แยบยลมาก ก็คือหลอกให้รักหลอกให้หลงก่อน แล้วก็พาไปเที่ยวชนบท แล้วก็ล่อไปในที่แล้วก็จับ เอาออกมานอกประเทศเลย นะครับ ผมผมก็หวังว่าคุณกีตาร์จะไปจับพวกที่หนีไปมาเลเซียให้พวกเรา ที่ชอบฆ่าคนไทย นะครับแล้วก็หนีไปมาเลเซีย แล้วก็จับจับชาวเขมร ที่หลบเข้ามาแล้วทำมิดีมิร้ายคนไทยแต่ว่ายากครับยากเราเราไม่ได้เป็นประเทศแบบนั้น เราเป็นประเทศสุภาพบุรุษสุภาพสตรี เราเรากลัว นานาชาติ นะครับกดดันเรามากกว่าอิสราเอลเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น การดำเนินการเชิงรุกของอิสราเอลเนี่ยผมว่าไม่หยุดแน่ ไม่หยุดแน่แล้วก็จะไปสุดซอยตราบใดที่คุณทรัมป์อยู่ในอำนาจคุณรูบิโออยู่ คุณเฮกเซตอยู่ นี่เชิญอีกแล้ว สิ้นเดือนนี้ก็เชิญไปคุยอีกแล้วทำไมไม่เชิญไทยไปคุยบ้างที่ทำเนียบขาวอยากจะไปอยู่ นะครับ เชิญแต่อิสราเอลเนี่ยไปคุยอยู่เรื่อยเลยเพราะผลประโยชน์มันมหาศาลเลยครับ แล้วการที่อิสราเอลเข้มแข็งก็สามารถดูแลผลประโยชน์ของสหรัฐในตะวันออกกลางได้และเป็นอย่างนี้มานาน ชาวยิวในสหรัฐก็รวมตัวกันเข้มแข็งเข้มข้นหนาแน่น จริงๆที่คุยกับซีเรียได้นี่คือชาวยิวในซีเรียนะครับ ที่ช่วยจัดการเขามีอยู่ทั่ว คิดอย่างนี้เราเราก็น่าจะมีชาวไทยที่เข้มแข็งอยู่ในกัมพูชาคอยล็อบบี้รัฐบาลกัมพูชา ชาวไทยที่เข้มแข็งในมาเลเซียคอยล็อบบี้รัฐบาลมาเลเซียให้เอื้อประโยชน์ให้กับไทยแต่ว่ามันยากมันทำได้ยาก แต่ว่าถ้าดูรูปแบบของ ของอิสราเอลแล้วนะครับเรื่องการดำเนินการขององค์การระหว่างประเทศเนี่ย ไม่ได้เป็น ปัญหาให้กับเขามากนัก นะครับแต่ว่าใช่ครับชาติตะวันตกก็จะเพิ่มระดับความคว่ำบาตรต่ออิสราเอลต่อรัสเซียกดดันอิสราเอลรัสเซียมันก็เป็นวิธีการหนึ่งของทางตะวันตกอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ วิธีการนี้ก็ เลือก นะครับเลือกฝ่ายเลือกการกระทำอยู่แล้ว อย่างเช่นการคว่ำบาตร รัสเซียนี่ก็ไม่ได้ทำทุกเรื่องนะครับค่อยๆทำแล้วก็ยังมีช่องว่างอยู่ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับนอกเหนือไปจากว่า รัสเซียก็มีพันธมิตรอย่างจีน นะครับอิสราเอลก็มีพันธมิตรอย่างสหรัฐ แล้วก็ยังมีพันธมิตรลับๆอีกเยอะ ที่ไม่ประกาศแต่ว่าก็ร่วมมือกัน นะครับอิสราเอลกับสิงคโปร์นี่ใกล้ชิดกันมากตั้งแต่แรกเลยนะครับ หน่วยข่าวกรองหน่วย สืบราชการลับของอิสราเอลเนี่ยเป็นคนช่วยวางระบบให้กับหน่วยสืบราชการลับหน่วยข่าวกรองของสิงคโปร์ตั้งแต่ตั้งประเทศ นะครับลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่มาตั้งแต่แรก นะครับอิสราเอลก็มีบทบาทสูงมากในเมืองไทย อย่างที่เห็นนะครับ หลายๆท่านก็รู้จัก อดีตเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยที่เป็นผู้หญิงเพิ่งหมดวาระ ลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองก็เป็นคนเก่งเป็นอาจารย์สอนการทหาร เป็นนักรบ ดีไม่ดีต่อไปก็อาจจะเป็น ผู้นำทางการเมือง อีกคนหนึ่งก็ได้ผมเจอหลายหลายคนนะครับที่เก่งๆเหล่านี้ทั้งของสหรัฐของ ยุโรปของอิสราเอล ไม่กลัวองค์การระหว่างประเทศอะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดำเนินการเรื่องพวกนี้เราก็อาจจะต้อง คิดใหม่ วันนี้กัมพูชาก็ไปร้ององค์การระหว่างประเทศต่างๆเราก็ควรจะไปชี้แจงเราก็ควรจะไปกดดันองค์การระหว่างประเทศเหล่านี้ ให้ทำงานให้กับไทยให้ได้ประโยชน์กับเรามากขึ้นกว่านี้ แล้วเราก็เริ่มทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ องค์กรสนธิสัญญาออตตาวา ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยก็กดดันกัมพูชาให้เราได้เยอะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ฉากทัศน์ของ สงครามอย่างที่คุยกับคุณกีตาร์ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับว่า ต้นปีว่าปีนี้ สมรภูมิมันจะยืดเยื้อยาวนาน แล้วก็ซับซ้อนขึ้นเยอะ ไม่มีใครคิดว่า สงครามรัสเซียยูเครนจะจบได้อย่างที่คุณทรัมป์หาเสียงอยากจะเชื่ออยู่เหมือนกัน ชอบเวลามีคนมาขายฝันแบบนี้ชอบมันดูมีความหวังดี การลงทุนก็จะสดใสขึ้นแต่ว่าเอาเข้าจริง เราได้ฟันธงมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่ามันจะ continuum มันจะ continuation มันจะสืบเนื่องกันไป นะครับไปเป็นทอดๆอาจจะลดระดับบางส่วนแต่ว่ามันจะไม่จบลงและคุณทรัมป์ก็ยอมรับสารภาพว่ามันซับซ้อนกว่าที่คิด หัวหูยุ่งกระจุยกระจายหมดตอนคุยกับยูเครนกับยุโรปจริงๆเพราะว่ามันซับซ้อนมากมันหมายถึงบทบาทของสหรัฐบทบาทของจีนบทบาทของรัสเซียในทุกสมรภูมิ มันหมายถึงการค้าการลงทุน ผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่ซับซ้อน มันหมายถึงคะแนนทางการเมือง นะครับมันหมายถึง รางวัล นะครับสันติภาพส่วนตัวคือมันมีทั้งระดับส่วนตัวระดับ รัฐแล้วแล้วก็ระหว่างรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นพัฒนาการทั้งหมดเหล่านี้เราเห็นว่ามัน จะไม่หยุดนิ่งประการแรกนะครับ ซับซ้อนขึ้นประการที่สองแล้วไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีขึ้น เป็นไปในทิศทางที่มันเริ่มยกระดับและบานปลาย นะครับมากขึ้นซ้อมรบรัสเซียกับ เบลารุสก็เอาเรื่องอยู่ นะครับดูแล้วก็ มีความเข้มแข็งขึ้นมากกว่าที่หลายคนคิดสวนสนามของจีน การประชุมเซี่ยงไฮ้ นะครับ Cooperation Organization ก็ชัดเจนว่ามันยกระดับความร่วมมือ ยกระดับความเข้มแข็งในการทหารของ จีน ในการซ้อมในการสวนสนามครบรอบ แปดสิบ ปีสงครามโลกครั้งที่สองที่สุดลง สหรัฐยังบ่นน้อยใจแล้วว่าไม่ขอบคุณสหรัฐเพราะช่วยปราบญี่ปุ่น นะครับจีนก็ไม่ได้พูดถึงสหรัฐมากนะครับ ระเบียบโลกใหม่มันก็อาจจะซับซ้อนขึ้นเยอะแล้วก็ มันอาจจะมีการผสมของ ความเข้มแข็งใหม่ๆของจีนของรัสเซียของบราซิล นะครับของโลกสมัยใหม่ ออนไลน์ แต่สหรัฐก็จะต่อสู้เต็มที่นะครับ เพื่อกลับมามีบทบาท นะครับ และระหว่างการต่อสู้นี้เขาก็รุนแรงมาก นะครับการลอบสังหารผู้นำ ฝ่ายอนุรักษ์ ที่เห็นต่าง นะครับนายชาลีเคิร์กเนี่ย การเกลียดชังผู้อพยพการสังหาร การทำร้ายผู้อพยพชาวยูเครนผู้หญิงที่นั่งในรถ ใต้ดินพวกนี้มัน ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในภาพรวมของสังคมของระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับของความรู้สึกของประชาชน ต่อรัฐบาล นะครับ ก็เป็นปัญหา นะครับที่ที่หลายประเทศต้องต่อสู้ทั้งภายในและภายนอกนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ฟังดูอาจจะเครียดไปหน่อยอาจจะไม่ค่อยดีก็จริงนะครับ แต่ว่า ก็ยังเหมือนเดิมนะครับที่เราคุยกัน คือสหรัฐก็ยังต้องการยุติสงครามในระดับหนึ่ง เรากับกัมพูชาก็ยังต้องการเดินหน้าเรื่องข้อตกลงหยุดยิง กู้ทุ่นระเบิด ถอนกำลังก็ต้องช่วยกันผลักดันนะครับให้เดินให้ได้หาวิธีการใหม่ๆในการผลักดัน
สู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ